ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อุปนียติชีวมัปปะมายุง ชารูปณีตัสสะ นะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกมาโน ปุญญานิกยิราภะสุขาวหานี ติณ บัดนี้ จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา ใน อัตตานกถา พอเป็นเครื่องประคับประคองสลองศรัทธา เติมกุศลบุญญาราศี ประดับปัญญาบารมีแด่ท่านสาธุชนผู้ใคร่ต่อการฟังศาสนธรรมคำสั่งสอน อันหนึ่งเพื่อเป็นการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุ ในส่วนธรรมสวนามัย เพื่อที่จะได้อุทิศทักษิณานุปกิจ อุทิศให้กับดวงจิตวิญญาณของท่านพระครู ศรีธรรมโสภิต ก้องเปมิโย ผู้ที่ได้มรณภาพ พอสมควรแก่เวลาสืบไป โดยว่าวันนี้ได้ปรารภงานบำเพ็ญกุศล ปัญญาสัมมวาน ครบ50 วัน ของการจากไปของท่านพระครู ศรีธรรมโสภิต เจ้าคณะอำเภอน้ำยืนเจ้าวาดวัดโนนทองแห่งนี้ ท่านผู้รักษาการเจ้าคณะอำเภอพระครูวิรกิจชลทาน ท่านพระอาจารย์สุสาคร ได้มองเห็นประโยชน์ ในการบำเพ็ญบุญ ที่พวกเราญาติโยมสาธุชนได้มาประชุมกันณ วัดโนนทองแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ให้เกิดประโยชน์ในการที่พวกเรามาบำเพ็ญบุญ จึงได้นิมนต์ ให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ก่อนที่พวกเราจะได้ถวาย สังฆทาน หรือว่ามัตตกภัตตาหาร เพื่อที่จะได้อุทิศ ท่านเลยปรารภให้แสดงพระธรรมเทศนา วันนี้ พวกเรามาประชุมกันที่วัดโนนทองแห่งนี้ ก็ได้มีโอกาส ได้ พบได้เจอ พระมหาเถระ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ มีท่านพระครูมีท่านพระมหาบุญเฮง ปัญญาสิริ รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้น ถือได้ว่าวันนี้ พระมาประชุมกันที่วัดโนนทองของเรานี้ มากกว่า100 รูป ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส ในมงคล38ประการนั้นก็ว่า สมณานังทัสนังเอตัมมังคลมุตตมัง การได้เห็น สมณะเป็นมงคล การได้เห็นสมณะเป็นมงคลจะให้เกิดเป็นมงคลอย่างไร ในการเห็น การที่จะให้เกิดเป็นมงคลในข้อการเห็นนั้นท่านก็บอกว่าประการแรก ให้พวกเราน้อมจิตน้อมใจให้เกิดความเลื่อมใส ทำใจให้เกิดความเลื่อมใสนี่ก็ถือว่าเป็นมงคลแล้ว ถ้าเรา อยากได้มงคลสูงกว่านั้นไปอีกหรืออยากได้บุญนั่นแหละคำว่ามงคลก็คือบุญ ท่านก็บอกว่าถ้าเรา ว่างเว้น ไม่มีธุระอย่างอื่นหรือว่าสะดวก ก็ให้เราไหว้ ประคองอัญชลี ในการเห็นจะได้เกิดบุญจะได้เกิดเป็นมงคล สูงจากอัญชลีท่านก็บอกว่าให้อภิวาท คือนั่งลงกราบถ้าอยู่ในสถานที่เหมาะที่ควร ก็นั่งลงกราบ ถ้าต้องการมงคลสูงกว่านั้นไปอีก ท่านก็บอกว่า ให้ นิมนต์ ท่านให้นั่ง ท่านใช้คำว่าถวายอาสนะ ถวายอาสนะนิมนต์ให้ท่านให้นั่ง ให้นั่งให้ หลีกทางหรือว่าให้อาสนะท่าน ถ้าต้องการมงคลสูงกว่านี้อีกท่านก็บอกว่าถวาย อาหารถวาย สิ่งที่เหมาะที่ควรแก่สมณะ ในเวลาวิกาลหรือว่าในเวลาตะวันบ่ายก็ถวายน้ำปานะ ถ้าในเวลาเช้าอยู่ในเวลา ลักษณะอย่างนี้อยู่ในเวลาอย่างนี้ก็ถวายอาหารบิณฑบาต ตามเหมาะตามควร เมื่อถวายอาหารบิณฑบาตแล้ว อยากได้มงคล มากกว่านี้ ท่านก็บอกว่าให้เข้าไปนั่งใกล้ เข้าไปนั่งใกล้เพื่ออะไรสนทนาธรรม ฟังธรรม เหมือนกับวันนี้แหละ ที่ทางท่านผู้รักษาการเจ้าคณะอำเภอผู้รักษาการเจ้าวาด ปรารถนาอยากให้ญาติโยมสาธุชนได้มีมงคลติดตัว ก็เลยได้อาราธนาให้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ก็ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตของพวกเรา ในส่วนฝ่ายบ้านเมืองได้รับ ความอนุเคราะห์จากท่านปลัดอำเภอนายสมชัยฤทธโส ปลัด อำเภอรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอน้ำยืน ท่านก็ได้เดินทางมาเป็นประมุขประธาน ตลอดถึงผู้นำชุมชน ท่านกำนันท่านนายกท่านผู้ใหญ่บ้านและหลายหมู่บ้าน ได้มาร่วมกันใน การบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ก็ถือว่าเป็น พวกเราได้มาประสบ บุญร่วมกัน ได้เคยทำบุญร่วมกัน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พวกเราได้มาบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ ก็ถือได้ว่าพวกเรามา ฟังธรรมจากท่านพระครูศรีธรรมโสภิตก็แล้วกัน ท่านพระครูศรีธรรมโสภิตกำลังแสดงธรรมให้พวกเราได้ฟัง ท่านกำลังเตือนพวกเรา ที่ดังที่อาตมาภาพได้ขึ้นในภาษิตในเบื้องต้นว่า อุปนียติ ชีวธรรมปมายุง ท่านกำลังเตือน พวกเราว่าชีวิตของพวกเรานั้น ถูกชรานำไป ถูกชรานำไปนำไปไหน นำไปสู่ความตาย อันนี้คือเป็นสัจธรรมเลย เป็นสัจธรรมของชีวิต ทุกคนถูกชรานำไปสู่ความตายนะ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ คำว่าชรานี่ไม่ใช่หมายความว่าผู้เฒ่าผู้แก่อย่างเดียวญาติโยมสาธุชน คำว่าชราถ้าจะแปลตามความแล้วแปลว่าย่อยยับแปลว่าเปลี่ยนแปลง แปลว่าเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น พอเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พวกเรามีชราติดตัวมาเลย มีชราอยู่ในตัวเลยก็คือมีความเปลี่ยนแปลงเพราะมีความเปลี่ยนแปลงนี่แหละพวกเราจึงมีลักษณะรูปร่างที่ ผิดแผกไปจากเมื่อก่อน บางครั้งบางทีเราก็ลองย้อนไปดูภาพเก่าๆของพวกเรา ญาติโยมที่นั่งอยู่นี้อายุ 70-80 แต่ก่อนก็อาจจะเป็นคนสวยเป็นคนงาม เป็นคนหล่อแต่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะถูกชรามัน ทำให้เปลี่ยนแปลง มันก็เลยหมดโลกของความสวยความงามแล้ว อยากจะสวยอยากจะงามอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ บางคนยอมรับสภาพของตัวเองไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องไปทำศัลยกรรม ไปพึ่งหมอ ไปพึ่งยาอะไรต่างๆที่จะทำให้ คงความสวยงามอยู่เป็นประจำอยู่ตลอดเวลา นี่แหละคือชีวิตของคนเรานั้นมีชราติดตามตัวมา นำไปสู่ ความตายคือจุดหมายปลายทางของชีวิต ท่านพระครูท่านกำลังแสดงให้พวกเราเห็นว่าเนี่ย ชีวิตของคนเราอยู่จุดท้ายปลายทางของชีวิตก็คืออยู่ตรงนี้แหละ ใน ธรรมบทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับนางวิสาขา ได้ตรัสกับนางวิสาขาว่า คนเราทุกคนนั้นเริ่มต้นจาก ความเกิด ความเกิด ส่งไปยังสำนักของชรา คำว่าความเกิดส่งไปยังสำนักของชรานั้นก็หมายความว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความเปลี่ยนแปลง อยู่ในร่างกายของเรานี่แหละอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าของเรานี่แหละ เมื่อความเปลี่ยนแปลงเมื่อมีชราแล้ว ชราส่งไปที่ไหน ชราส่งไปที่ความเจ็บ ทุกคนเกิดมา อาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยก็มี บางคนอาจเกิดมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งจำความได้ ก็มีความเจ็บไข้อยู่ตลอดเวลา มีความเจ็บออดออดแอดอยู่ตลอดเวลา3 วันดี4 วันไข้ ไปหาหมอหาแพทย์อยู่ตลอดเวลา บางคนถึงแม้ว่าจะรักษาสุขภาพอย่างไรก็ตาม ไม่ให้ไปอยู่ใน สภาพที่ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอย่างไรก็ตามความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เตือนพวกเราญาติโยมสาธุชนบอกว่า ร่างกายของเรานี้เป็นรังของโรค มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ ตลอดเวลาพร้อมที่จะปะทุขึ้นอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือความเจ็บไข้ได้ป่วย จากชรามันส่งมาถึงความเจ็บ พอความเจ็บ มันเกิดขึ้นมันก็ส่งไปยังความตายเป็นสถานีสุดท้ายของชีวิต บางครั้งบางที เมื่อความเจ็บเกิดขึ้น รักษาทัน ก็อาจจะยืดอายุยืดชีวิตไปได้ยืนนาน กว่าที่จะเป็น แต่บางครั้งบางทีรักษาไม่ทัน เหมือนกับท่านพระครูนี่แหละ มันเกิดขึ้นกับทันหัน ไม่สามารถที่จะส่งไปหาหมอหาแพทย์ได้ทันเวลา ก็เลยทำให้เป็นเหตุให้ต้อง มรณภาพ อันนี้คือสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัส เตือนพวกเรา ว่า ชีวิตของคนเรานั้นถูกชรานำไป ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางก็คือความตายนั่นแหละ ตั้งแต่วันที่เราเกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกญาติโยมสาธุชนเราก็เดินไปหาความตายทุกวัน อย่าว่าเราเกิดมาแล้วเดินไปหาอย่างอื่น เดินไปหาความตายรอความตาย เพียงแต่ว่าในขณะที่เรายังไม่ตายเราจะทำอะไรไว้ ให้เป็นสาระเป็นแก่นสารของชีวิตเท่านั้นเอง เราจะสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์อะไรไว้ ให้กับพวกเราได้ระลึกนึกให้กับอนุชนรุ่นหลังได้ระลึกนึกถึง เพราะฉะนั้น เมื่อ ชีวิตถูกชรานำไปอายุมันจึงสั้น สั้นนิดเดียว อายุของคนเรานั้นไม่ได้มากเลยญาติโยมสาธุชน แม้เราจะบอกว่าตอนนี้เราอายุ70 80 90แต่บางคนก็ไม่ถึง100อย่างเช่นพระครูของเรานี่ก็ ยังไม่ถึง60 59กว่าๆใช่ไหม59กว่าๆยังไม่ถึง60เลย สั้นนิดเดียว ชีวิตของคนเรานั้นสั้นนิดเดียว ที่มันสั้นเพราะอะไร ท่านก็บอกว่าชีวิตของคนเรา สั้นนั้นก็เนื่องจากว่าชีวิตของคนเรานั้นเกี่ยวเนื่อง กับลมหายใจ ลมหายใจเข้าออก เราจึงต้องรักษาลมหายใจอยู่ตลอดเวลา หายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไม่เข้าก็ตาย อันนี้เราจึงต้องรักษา เราจึงต้องบริหาร ลมหายใจอยู่ตลอดเวลาต้องหมั่นหายใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่งั้นก็เรียบร้อย หรือบางคนอาจจะมีภาวะ เป็น โรคระบบทางเดินหายใจถึงแม้ว่าจะมี ภาวะระบบทางเดินหายใจก็ตามทุกวันนี้วิทยาการแพทย์ ก็เจริญ เขาก็ให้เราหายใจทางคอก็มี แต่ก่อน ถ้า ไปหาหมอหาแพทย์ไม่ทำนี่ก็เรียบร้อย นี่แหละท่านจึงบอกว่าที่มันสั้นเพราะ ชีวิตของคนเรานั้นเกี่ยวเนื่องกับลมหายใจ ประการที่สอง ชีวิตของคนเรานั้น เกี่ยวเนื่องอยู่กับมหาภูต มหาภูตคืออะไร ดินน้ำไฟลม หรือเราที่เราเรียกว่าธาตุสี่นั่นแหละ ร่างกายของคนเรานั้นเกี่ยวกับธาตุทั้งสี่ มันเกี่ยวอย่างไรญาติโยมเคยสังเกตหรือเปล่าว่าเวลา เราเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเราเป็นโน่นเป็นนี่นั่นเพราะอะไรเพราะธาตุไม่สมดุลกัน เวลาธาตุไฟแรงเกินไปก็ทำให้เราป่วย เราเวลาคนป่วยเราไป จับ ดูที่หน้าผากบ้างที่ตัวบ้างเหมือนกับไฟเผา นั่นแหละคือธาตุไฟมันแรงจนเกินไป ก็ทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ หรือบางครั้งบางที ธาตุน้ำมันเกิน ธาตุน้ำมันแรงเกิน คนไข้คนป่วยก็ตัวเย็นเหมือนกับอยู่ในห้องแอร์ เหมือนกับแช่ในถังตู้เย็น นั่นแหละเพราะ เราจึงจำเป็นจะต้องบริหารธาตุให้มันสมดุลกัน จึงต้องมีการ ดูแลให้ธาตุทั้งสี่ให้มันสมดุลกันแต่ถ้าธาตุตัวใดตัวหนึ่งพิการ ก็ทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ แม้กระทั่งถึงกับเสียชีวิตได้ อันนี้คือทำให้ชีวิตของคนเราสั้นก็คือเกี่ยวเนื่องกับ มหาภูตรูป ประการต่อมาก็คือเกี่ยวเนื่องกับอิริยาบถ อิริยาบถก็คือการ สับเปลี่ยน อิริยาบถต่างๆไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนั่งนอน ถ้านอนเกินไปก็ไม่ดี นั่งเกินไปก็ไม่งาม นอนจนเกินไปก็ไม่ไหว เพราะต้องสับเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานั้นได้ ผ่อนคลาย จึง ทางแพทย์ทางหมอก็จึงให้พวกเราออกกำลังกาย ให้ทำกิจกรรมอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ อิริยาบถของเรานั้นมันเป็นไปเพื่อที่จะบริหารธาตุนั่นแหละ ประการต่อมาก็คือเกี่ยวเนื่องกับอาหาร อาหารการกินนี่ก็สำคัญ ถ้าเราขาดอาหาร ชีวิตก็คงจะดำเนินไปไม่ได้ ชีวิตของคนเราก็ดำเนินไปไม่ได้ อย่างสูงสุดไม่เกิน10 วันตายแล้วถ้าขาดอาหาร เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหาอาหารมาบำรุงมันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอาหารคือคำข้าว เอาข้าวเอาน้ำมาให้มันกิน หรือแม้กระทั่ง อาหารที่เรียกว่ามโนสัญเจตนา อาหารทางใจ บางครั้งบางทีอาหารทาง ที่เรากินเป็นกับข้าวไปสำคัญอยู่ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใจดี คนโน้นคนนี้ มาเยี่ยมเยียนเห็นลูกเห็นหลานประสบผลสำเร็จ ลืมหิวข้าวก็มี ดีใจกับลูกกับหลานแต่ก็เป็นไปได้ชั่วประเดี๋ยวประดาว มัน อาหารนี่ก็ทำให้ ชีวิตของเรานั้น ดำรงไปอยู่ได้ถ้าขาดอาหารก็ทำให้ชีวิตของคนเรานั้นสั้นไป พระญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท่านจึงได้บอกว่าให้พวกเรานั้น ได้ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตให้พวกเรามีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าหากว่าเราประมาท ในการใช้ชีวิตก็จะทำให้ ชีวิตของเรานั้น เกิดมาและเป็นหมันเพราะอะไรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เตือนพวกเรา ว่าคนเรานั้น อยู่ได้นานก็ไม่เกิน100 ปี ได้นานสูงสุดก็ไม่เกิน100 ปี หรือถ้าคนจะเกิน100 ปี ก็มีบ้างแต่ไม่มาก เราลองหลับตานึกในหมู่บ้านในชุมชนของเราเนี่ย ว่ามีคนอายุถึง90 ปีมีสักกี่คน80 ปีมีสักกี่คน พอถึงอายุหลักหกหลักเสร็จแล้วก็เริ่มร่วงเหมือนกับใบไม้เหลืองหมด แต่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ ทำอย่างไรพวกเราจะสร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุด จะสร้างกุศลคุณงามความดีให้ได้มากที่สุด พวกเรามา บำเพ็ญกุศลปัญญาสมวารในวันนี้ ก็มองเอาที่พระครูศรีธรรมโสภิตนี่แหละ เป็นคติเตือนใจ ให้พวกเราได้พินิจพิจารณามองเห็น ภัยที่มันเกิดขึ้น ภัยที่อยู่ตรงหน้าของเรา ภัยที่เกิดขึ้นภัยที่อยู่ตรงหน้าของเราก็คือความตายที่จะปรากฏ แก่พวกเรานั่นแหละไม่มีใครหลีกหนีพ้นไปได้ ไม่ว่าผู้เทศน์ไม่ว่าผู้ฟัง ล้วนแล้วจะต้องเป็นเหมือนกัน แต่พวกเราก่อนที่จะไปนั้นพวกเราก็น้อมเอาสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้านี้มาพินิจพิจารณา ด้วยสามประการญาติโยมสาธุชนหนึ่งความตายแห่งชีวิตอินทรีย์มีแน่นอน ชีวิตอินทรีย์ของเราที่พวกเรายังเดินได้พูดคุยได้เนี่ย มันมีอยู่ใน ตัวของเราแน่นอน เพราะทุกคนเกิดมาพร้อมกับความตาย สมบัติที่สำคัญที่พวกเรานำติดตามติดตัวมาก็คือความตาย แบกใส่หลังพายใส่กระเป๋ไว้เลยไม่ออกก็ออกแบกมาตั้งแต่เมื่อเกิดความตาย อันนี้คือความเป็นจริง เป็นจริงของชีวิตของสังขารของเรา อาตมาจึงได้กล่าวในเบื้องต้นว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วเรามุ่งหน้าไปสู่ ความตายอย่างเดียว เหมือนกับดวงตะวัน ที่มันขึ้นในเวลาเช้า มันก็บ่ายหน้าไปสู่ทิศตะวันตกเพื่อที่จะตกอย่างเดียว เพื่อที่จะลับขอบฟ้าอย่างเดียวไม่มีหวนกลับ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันยิ่งก้าวเท้าเร็วเท่าไหร่ อายุของเราก็ยิ่งสั้นลงสั้นลง ทุกวันทุกวัน คำว่าก้าวเร็วนั้นก็หมายความว่า เรามีอายุมากขึ้นมากขึ้น นั่นแหละความตายหรือว่าชีวิตที่เราจะอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับครอบครัวอยู่กับสามีภรรยา สั้นลงทุกวันทุกวัน เราจะดีใจอย่าหลงระเริง บางคนบอกว่าอายุ70 ปีจัด Happy Birthday ให้กันดีใจอายุได้70 ปี แต่นั่นก็คือฉลองความเสียไป ความสิ้นไป เพราะไม่รู้ว่าอีกสักกี่วันเราจะ ทิ้งร่างนี้ไว้ให้คนอื่นก็ได้ เก็บได้ชำระสะสางอันนี้คือ ความเห็นชีวิตอินทรีย์ความตายของชีวิตอินทรีย์เป็นประการแรก ประการที่สอง ท่านก็บอกว่า ให้พวกเราเห็นว่า ชีวิตนี้เป็นของสั้นเป็นของเล็กน้อย ไม่ได้ยั่งยืนเลย นอกจากประการที่อาตมาภาพได้กล่าวในเบื้องต้นแล้ว ชีวิตของพวกเราที่บอกว่าเป็นของเล็กน้อยนี่มันยังมีปัจจัยอื่นๆที่จะทำให้เราเสียชีวิตอยู่ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะ เดินลงไปตาม ลานวัดอาจจะเป็นลื่นล้มหัวกระแทกพื้นแล้วก็ไปได้ก็มี เราอาจจะเป็นสะดุดขาตัวเองล้มก็มี อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ให้ทำให้อายุสั้นได้ หรือแม้กระทั่งเรา กลับบ้านอันนี้ก็ขออภัย เรากลับบ้านอาจจะไปประสบอุบัติเหตุก็เป็นไปได้ เหมือนกับที่อาตมา เดินทางมาเมื่อสักครู่นี้อยู่ ระหว่างทางนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ อยู่กลางถนน นั่นแหละคือไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องการันตีให้เรารู้ได้ว่าเราจะอยู่ได้สักเท่าไหร่ อันนี้คือชีวิตของเราเป็น ของสั้นเป็นของเล็กน้อย แล้วก็ประการสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นเครื่องต้านทานให้เราได้ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องต้านทานไม่มีใครต้านทานไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ บางครั้งบางทีเรารักคนโน้นรักคนนี้ มาก เมื่อเขาประสบเหตุเราก็ฟูมฟายเราจะเห็นได้ตามสื่อตาม โซเชียลต่างๆคนที่เป็นที่รักของตนเอง ได้เสียชีวิตก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่า ให้ลูกคืนมาเถอะ ให้แม่ตายแทน เราอยากจะเป็นแทนมันก็เป็นแทนกันไม่ได้ เพราะ สิ่งนี้เป็นสิ่งเฉพาะตน เราเจ็บไข้ก็เหมือนกัน เวลาเราป่วยก็เหมือนกัน โดยเฉพาะหัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกเจ็บไข้ได้ป่วย อยากจะ เป็นแทนอยากจะเจ็บแทน เห็นลูกทรมานใจจะขาด แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือได้ไม่สามารถที่จะเป็นแทนได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครสามารถเป็นแทนใครได้ บางคน อย่างเช่นท่านพระครู ศรีธรรมโสภิตท่านได้มรณภาพลงนี้ก็บอกโอ้ย นาเดียเพิ่นดูเอากันไปแทนสา มันก็เป็นไปไม่ได้ญาติโยมสาธุชนไม่มีใครสามารถที่จะแทนกันได้เพราะ กรรมของแต่ละบุคคลที่ได้ทำมานั้น ของใครของมัน ไม่มีใครสามารถทำแทนกันได้ไม่สามารถที่จะรับแทนกันได้ เราย่อมรับผลของกรรมนั้นๆเหมือนกับเราสวดมนต์ทำวัดนั่นแหละ กัมมัสสโกหิกัมมทายาโกกัมมโยนิกัมมพันธุ กัมมปฏิสรโนยังกัมมังกริสสะสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายธรรมตัสสทายโกภวิสามิ เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ จะทำดีหรือชั่วก็ตามเราจะต้องเป็น ผู้รับผลของกรรมนั้น ความตายก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็สืบเนื่องมาจากการกระทำของเรา ไม่มีใครที่จะรับผลของสิ่งที่บุคคลนั้นๆจะทำได้ เพราะฉะนั้นพวกเรามาบำเพ็ญบุญ ปัญญาสมวานในวันนี้ ก็มองไปที่ หีบศพบรรจุ สรีระสังขารของท่านพระครูนี่แหละน้อมนำเอามาเตือนเราญาติโยมสาธุชนว่าสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนท่านพระครูนี่แหละ แต่ก่อนที่เราจะเป็นเหมือนท่านพระครูนี้ ก็ให้พวกเราได้รีบเร่งขวนขวาย ในประโยชน์ตน ในประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมทำประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม พอถึงเวลาถึงโอกาสที่จะไป เราก็ไม่ต้องมา หวนระลึกไม่ต้องมา คิดว่าเอ้ยสิ่งโน้นสิ่งนี้เรายังไม่ได้ทำก็เหมือนกับท่านพระครูนี่แหละท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ตนเต็มที่แล้ว ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์สังคมได้เต็มที่แล้ว เมื่อท่านจากไปท่านก็ไม่ได้ภาวะพะวงไม่ได้เป็นห่วง ไม่ได้มีความอะไรกับอดีตที่ผ่านมา นั่นก็เพราะอะไรเพราะท่านเตรียมตัวมาดีแล้ว ท่านกำลังสอนพวกเราว่าให้พวกเรานั้นได้รีบเร่ง สร้างประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นสร้างประโยชน์ส่วนรวมให้เกิดขึ้น เพราะถ้าวันเวลาของเรามาถึง เราจะได้ไม่ต้องเสียใจว่าสิ่งโน้นเรายังไม่ได้ทำสิ่งนี้เรายังไม่ได้ทำ ขอผัดผ่อนผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชบอกว่าให้ข้าพเจ้าไปทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ก่อน เราจะก็ไม่สามารถที่จะไปผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชไปได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้พวกเราได้มาบำเพ็ญบุญกิริยา บุญ ปัญญาสมวานเพื่อที่จะได้อุทิศกัลปนาผลให้กับหลวงพ่อพระครูศรีธรรมโสภิตก็ขอให้พวกเราได้ เอาท่านนี่แหละเป็นแบบเป็นอย่างในการดำเนินชีวิต ว่าต่อไปเราจะได้รีบเร่ง ขวนขวายในกุศลคุณงามความดี ขวนขวายในประโยชน์ตนประโยชน์ ท่านให้ถึงพร้อม วันนี้อาตมาภาพได้ใช้เวลามาพอสมควร อิมินา กตปุญเญนะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ คณะเจ้าภาพ ทั้ง บรรพชิตและคฤหัสถ์ได้ร่วมกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงเป็น พลังที่สำคัญส่งผลถึง ท่านพระครูศรีธรรมโสภิตได้เสวยอิฏฐวิบากผล ในสัมปรายภพดังเจตนาปรารภ อันหนึ่งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นปฏิการะตอบแทน ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีนายสมชัย ริทัศโส ปลัดอำเภอรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอน้ำยืนเป็นต้นเป็นประธาน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขภละพุทธิปาลาติการ วิสัชนาพระธรรมเทศนาในอาตานตากถา เห็นสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้